ครับนี่แม่แม่มาทำอะไรครับเนี่ยแม่แม่ครับ
โอ้ยก็
ไม่
ต้มทั้งเดือด
แม่แม่
ไม่
ทั้งร้อนเลยนะแม่
ไม่เราเราต้องวนด้วยเปล่า เราต้องวนด้วยเปล่า
ทำอะไรครับเนี่ยแม่
เอ้า เอ้าลำวงไง เวลาเผาเสร็จเราก็ต้องล้อมวงกันวนไป
อ๋อ
เอาเอาร้อนร้อนร้อน
วนไปเออเอาเดินนี่เดินนี่เออ
เอาละนี่นะครับอ้าวเดินน
เออ แน่นอนนะ
เราสามัคคีกันเนาะ
ะ ครับ
โอ้
พอแล้วแค่นี้ก็ได้คลิปไป
ยังยังยังอีกนานอีกนาน
อย่า
โอ้ยลืมเปิด
อ้าว
เอาใหม่เริ่มใหม่ โอ้ยแม่เอาใส่
โอ้
เอามามาจะถือให้
โอ้ใช้คุ้มเลยเว้ย
เอาหม้อออกไปใหม่ เอาหม้อออกไปใหม่
ไม่ทันแล้ว
เออเอาใหม่
เอาเอาใหม่ มาแม่จะถือให้เอาใหม่ต้นเอาหม้อออกไปใหม่
เอาเอาว่าออกมาเดี๋ยวเอาเผาพริกเผาเกลือกัน
เอามามามา
แม่ใส่ลืมกดปุ่ม
เนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เอาใหม่
มา
เฮ้ยไกลไปไกล
ไปเลย อันนี้ไม่ได้เผาพริกเผาเกลือนะคะ
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เผา
ไม่ได้ผมระแวง
มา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 
อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย
เออหน่อไม้
น้อง
อะไรเนี่ย
อะไรครับ
หน่อไม้
หน่อไม้นั่นไงกูว่าแล้ว
ครับผม
อันเนี้ยเผามีประโยชน์ อันเนี้ย
จะเผาแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็อิ่มกันทุกคน
นี่ครับ หวานไหมเนี่ยหวานไหมเนี่ย
โอ้ยขมยาเลย
เหรออันนี้ผมอยู่ยัง
ไปหามาตะกี้นี่
เหรอโอ้โห
ต้มให้มันสุกก่อนค่อยกิน
นี่นะครับ
อันนี้มันจะอันนี้กินกับอะไรเนี่ย
เอากินกับน้ำพริก
เอาเอาเด้อเอาชัยวนซะหน่อยนึง
เอาเอาเอาเลิกเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
เอาเลิกเอาชัยวนซะหน่อยนึงเผื่อจะได้ศักดิ์สิทธิ์กินเข้าไปจะได้รวยๆ
นี่ หนึ่งรอบหนึ่งรอบนะ
นะ กินเข้าไปจะได้รวยๆนะ
นะครับ
พอแล้วไปหามาก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ไม่
อ่าถือถือถือคุยต่อคุยต่อ
ต้มหน่อไม้ได้ไม่ใช่ โอ้ยเนาะ
แม่คำใสบอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มันไม่ได้เดือดร้อนใครใช่ไหมแม่
นี่ครับ ไม่
ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนใคร
ไม่ครับไม่
แต่ลูกนะว่าทั้งเดือดทั้งร้อนเลยนะอันนี้นะ
ไม่ได้แช่งไม่ได้ไม่
ไม่อิ่มฮะ
อ่า
อิ่ม
ไม่เดี๋ยวมันก็เดือดขึ้นมา
ไม่ได้แช่งใครใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
บุ๊บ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 
อ๋อต้ม
ไม่มี
เลย
ต้มหน่อไม้ไม่ได้แช่งใครนะครับ
ไม่มี โอ้ยพวกเรามีจิตใจเป็นธรรมเป็นกุศล
ไม่ได้แช่งใคร
นั่น
มัวแต่จะไปนั่งจิกจับคนนั้นคนนี้คนนั้นเลวคนนี้ชั่วทำไปเพื่ออะไร นี่ครับ
นี่
มันไม่อิ่มเนาะ
ไร้สาระ
มันไม่อิ่มไง
อืม คนเรามันเลวเดี๋ยวมันก็ได้ผลรับผลกรรมเองไม่ต้องไปแช่งมันหรอกยิ่งแช่งยิ่งให้พรมัน
อันนี้อิ่ม อ่า
ตัวเรานี่แหละจะซวยใช่ไหมล่ะนี่แหละทำจนถูกนั่นเดือดแล้วเห็นไหมเดือดแล้วเอาวางแป๊บเดียวนี่ยังไม่ทันไรเลยเดือดปุ๊บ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 
ได้ได้ได้ประโยชน์แน่นอนครับ
โอ้ต้มหน่อไม้นะครับอือหือ
และ ต้มหน่อไม้แล้วก็สายฟืนด้วย
ไม่ได้คั่วไม่คั่วพริก
อ่า
ไม่มันประหยัดไง
ไม่ได้เผาพริกเผาเกลือนะครับ
อืมอืมเห็นไหม
เห็นไหม เรา
ไปไหนกันละไปไหนกันละ
สองทุ่มนี่แหละ เราได้กิน
สองทุ่มกินผมไปนอนกันดีกว่า
โอ้
สองทุ่มนู่นบอกแม่
ไปนอนดีกว่ามั้ง
ก็พากันแย่นะ เดี๋ยวจะไปเอาฟืนมากองไว้
อืม
เออ ก็พากันแย่เออ
พากันแย่เด้อ
แย่ เราแย่ไฟนะไม่ได้
ใครเอ่ย
ฮะ
แย่คนนะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ยประตูประตูรถไม่ปิดวิ่งไป
อ่าประตูรถไม่ปิดนะ
อ๋อ
เลย
ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ
วิ่งไปโอ้เขาเปิดเอา
นั่นใครอ่ะ
เจ้าที่เจ้าทางไง
นะครับ นี่นะครับ
โครงการอะไรเนาะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อ๋อลุง
ค่ะที่การนะคะ
นะครับ
และผังเมือง
การ
ตรงนี้ครับสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เรากันด้วยว่ะนานๆจะได้เห็นดารา
ดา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 
สวัสดีครับแหมเห็นไม่ได้เลย
โอ้โห เห็นไม่ได้
นะครับ
นี่
นะคะ มาตรงนี้เราต้องสอบถามนะคะ
เห็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลย
ครับเดินทางปลอดภัยครับผมโอ้แวะจอด
โยธาธิการและผังเมือง
จ้า
โยธาธิการและผังเมือง
นะครับนี่ครับ
ที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศวันนั้นแน่เลย ที่บอกจะรับเสด็จ
อะไรนะคะ
มีรับเสด็จ
ใครนะ
ไอยกกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะแม่
เหรอจ้า
ค่ะเสื้อเขาใส่
แม่ไม่รู้ โอ๊ยแกก็ลืมปิดประตูเนาะ
แกบอกวิ่งไปเลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนเขาบอก
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านแม่คำใสเรานะครับ ในขณะนี้นะครับ
เราไม่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
หม้อนี้นะคะ
เราทำอะไรต้องเป็นประโยชน์ทุกครั้งนะคะ
ทั้งเดือดทั้งร้อน
อันนี้น่ะ ไม่ใช่
แล้วใครผ่านมาที่นี่ไม่ได้กลายเป็นดาราหมดอะ
อืมจ้า เจ้าประคุณลุนช่อง
ลูกต้น
ครับผม
มาให้แม่จับแล้วก็ไปขนปืนมานี้ดีๆ เพราะว่าแม่ทำแล้ว
อ่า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 นี่นะเดี๋ยวถ่ายให้ผมด้วยนะครับ
จ้า อันนี้ก็ให้ต้นฮักไปเอาฟืนนะคะ
เผาพริกเผาเกลือแล้วแบ่งกันกินไม่ได้ครับ ต้องต้มหน่อไม้นี่ครับได้ประโยชน์สูงสุดครับ
จ้า น้ำน้ำพริกกะปิจ้า เราจะได้กินทุกคน
เดี๋ยวพี่อ๋อจะเป็นคนใส่ไฟนะครับ
จ้า แล้วก็ต้นฮักไปเอาฟืนอยู่แม่เอามาจากป่าแล้วก็ต้องให้ลูกขนมาเลย
รู้แล้วนะครับ
เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำ
อ่าคนใส่ไฟนะครับ
จ้า
ใส่ไฟนี่เอง คนนี้นี่เองนะฮะ
ใส่ไฟ ใส่ไฟนี่ก็คือ
อ่า ไม่รู้ครับ
อ๋อ อ๋อ จะเป็นคนใส่ฟืนนะคะ
อ่า
อืม ใส่ฟืนใส่ไฟด้วย เราเราต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันค่ะ งานนี้ต้องช่วยกันนะคะ
อ่านี่
ไม่ได้เผาไม่ได้เผา
แปดแปดนาที
นี่วางไว้ตรงนี้ลูก
นี่ครับ
เออ นั่นแหละ
เอาเอามาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่พอไปเอาใหม่ได้
โอ้ยเอามาเลยมันมันหมดแน่ เราต้องต้มให้มันหวานหวานๆลูก แล้วค่อยกินกันเนาะจ้า
อะไรไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่า
หน่อไม้ไล่ค่ะ
ไม้ไร่นะครับ
จ้าเออ แม่ไปหาอยู่ที่ห้วยปุ่งแล้วก็ห้วยตับเต่า ไปหามาแล้วก็แม่ก็ได้หน่อไม้แล้วก็กลับไปขี่รถไปเอาฟืนอีก มาแล้วก็บันบันเป็น
อันนี้หน่อไม้ไล่ใช่ไหม
หน่อไม้ไล่ลูกหน่อไม้ไล่
ย่ามาต้มกินอะหวานมาก
นั่นแหละ จะให้มันหวานเชียบเลยล่ะนี่ ก็เลยถ้าไปต้มข้างหลังมันคนจะไม่เห็น ไม่มีคนเฝ้า อันนี้เราไลฟ์ไปด้วยเราประหยัดเนาะประหยัดเวลาค่ะ ดูไปด้วยทุกคนก็แย่ได้นะคะ ฟืน ไม่ใช่แย่คนค่ะ แย่ฟืนค่ะ
พื้นที่พื้นที่เอาใส่รถมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้
จ้า แม่คำใสไปหามาแล้วก็ จะให้ใครเนาะทำน้ำพริกกะปิเนาะ
ต้มหน่อไม้เต็มหม้อเลย
จ้า
ถ้าเอาไว้หลังบ้านไม่ได้เฝ้านะแม่เนาะ
จ้าต้องเอาไว้หน้าบ้าน
ไว้หน้าบ้านจะได้เฝ้า โอ้โห
จ้า
นี่ไง
โอ้คนแบกโอ้เก่งมากเก่งมาก
คนเก็บปืนป่ะครับ
คนเติมไฟหรือเปล่า
อันนี้หอบฟืนหอบฟืนค่ะ
คน
พอแล้วลูกพอแล้ว
ครับผม
จ้า
ได้แปดนาทียังเอ่ย
เอา ดูสิคะ ได้หรือยัง
นี่นะครับ ก็ไปขนฟืนมานะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะมา
ก็น่ารักน่ารัก อันลูกต้นก็ช่วยแม่ดี
นะครับ นะครับ นี่นะครับ
จะให้ไปหาหน่อไม้ก็เกกลัวเดินไม่ไหวก็เลยไม่ให้ไปแม่ไปคนเดียว
อืม
หาหน่อไม้แล้วก็หาฟืนด้วย
น่ารออ้าว
ใส่ไฟ
ผู้ใดเอาไฟมาคัดให้นี่
นี่ครับ ยืนอยู่นี่ครับ คน
อ่าเออ
ไฟนะ
คนใส่ไฟเฮ้ย คนแบกฟืน
คนคนเออ คนแบกปืน
คนแบกฟืน
ส่วนคนแบกฟืนคือคนนี้นะคะ
แม่เป็นคนแบกเจ้าเป็นคนหอบ
อ๋อ คนหอบฟืน
คนหอบฟืนมา
คนหาคือคนนี้นะคะ คนหา
จ้า
นี่ นี่คือคนหาฟืน
จ้าหาฟืนหาหน่อไม้
ทำ ทำงานกันเป็นทีมมากเลยนะคะ
นี่นะครับ
มีคน
ซ่อมหน่อไม้ด้วย
มีคนใส่ไฟ มีคนหาฟืน มีคนหาของนะคะครบเลยนะคะ
นะครับ เหลือตอนนี้ก็กำลังขาดคนอีกคนหนึ่งครับ
คนทำอะไรคะ
ขาดคนกิน
หืม
อ๋อค่ะคนกิน
ขาด ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนกินให้เองเดี๋ยวเป็นคนกินให้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไล่ คือแม่ไปหาหน่อไม้ แล้วก็หาฟืน แล้วก็ซ่อมหน่อไม้ แล้วก็เอาใส่หม้อ ต้นฮักก็ไปหอบเอาเตามา เอาหม้อหน่อไม้มา แล้วก็หอบฟืนมา ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือลูก ถ้าไปหาที่ป่านะต้นฮักนะสงสัยพรุ่งนี้ก็ยังไม่เห็น เพราะว่าหลงป่าขี้
หลงป่าป่ะครับ
เออผมต้องหา
เกียจไปหานะคะ
ก่อนจะไปหาหน่อไม้ ผมต้องหาทางกลับบ้านก่อนนะครับ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปให้ดูแลหม้อ เดี๋ยวแม่จะตำน้ำพริกให้มันอร่อยเลย
นี่ นี่ตอนนี้ผมทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งได้
ทำอะไร
ยืนหน้าหม้อ
อยู่หน้าหม้อ
อ้าวก็ยืนหน้าหม้อนี่ไงฮะ
ต้นฮักได้ฉายาใหม่แล้วคนหน้าหม้อ
โอ้ ยคลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะคนยืน
ครับ ครับขอบคุณขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็
ทำได้อย่างเดียวต้นนะ
แดงบอคนหน้าหม้อน่ะ
เฮ้ยเราหม้อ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 หน่อไม้ เราไม่ได้เป็นหม้ออย่างอื่นหม้อหม้อหน่อไม้นะครับ ไม่ใช่หม้ออย่าง
ไปสักไกลเลยหน้าหม้อ
เออ นี่นะครับหม้อหน่อไม้นี่ไงครับหม้อหน่อไม้
ถูกแล้วถูกแล้วลูก ถูกแล้วล่ะ
ต้องฟังให้จบนะครับ ถ้าฟังไม่จบนี่ติดติดเหลืองติดแดงได้นะครับ
หากันนะคะหากันเล่นค่ะ
โอ้ย ลูกคอย
ครับอ่าคลิปนี้เขาขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ